สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนช่อง YouTube Sor phattanachai ครับวันนี้กับผมเหมือนเดิมวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับ แรมโบ้เลือดเดือดครับธนัญชัยแฟร์เท็กซ์ธนัญชัยสมหวังไก่ย่าง หลายเรื่องที่ผมคิดว่าหลายๆคนคงจะยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวเขานะครับธนัญชัยสมหวังไก่ย่างเจ้าของฉายาแรมโบ้เลือดเดือดถ้าไม่แน่จริงครับสื่อมวลชนคงไม่ตั้งฉายานี้มาให้อย่างแน่นอนก็ต้องบอกว่าแฟนๆส่วนใหญ่อาจจะทราบประวัติเขาดีแล้วนะครับแต่ว่ามันจะมี อีกประมาณสักเจ็ดเรื่องอ่ะผมนำให้เจ็ดเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือถ้ารู้ก็น้อยคนครับก่อนชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับกดไลค์แล้วไปชมคลิปกันเลยครับเรื่องที่หนึ่งครับธนัญชัยเกิดที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์แต่มาโตที่เมืองกรุงครับดังนั้นเขาจึงไม่สามารถพูดภาษาอีสานได้เขาบอกภาษาอีสานอะไรนั่นเองนะครับก็ถึงจะเป็นภาษาท้องถิ่นแต่ว่าเขาโตอยู่กรุงเทพเด้อธนัญชัยนี่ เรื่องที่สองครับ ถ้าโชคชะตาไม่นำพาให้มาเป็นนักมวยแล้วก็ความฝันของเขาคือวิศวกรรมไฟฟ้าครับเขาอยากเป็นนักวิศวกรนะครับสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าหรือถ้าเรียกภาษาบ้านๆก็คืออยากเป็นช่างไฟนะครับเพราะว่าธนัญชัยเนี่ยจบสายนี้มาโดยตรงเลย สามครับชื่อธนัญชัยมาจากคำว่าศรีธนญชัยนะครับซึ่งเป็นตัวละครเอกในวรรณกรรมพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงเลยครับก็เป็นคนที่มีความฉลาดมีไหวพริบนะครับอ่าถ้าบอกแบบบ้านเฮากาต้องบอกว่าฉลาดแกมโกงจังน้อยนะครับก็ธนัญชัยนะครับได้ชื่อนี้มาก็ตัดตัดคำว่าสีออกไปนะครับจึงได้คำว่าธนัญชัยแล้วก็หวังนะครับว่าจะให้เป็นมวยที่เป็นมวยฉลาดมีไหวพริบครับแล้วก็ไม่พ่ายคนที่อายุน้อยกว่านั่นเอง เรื่องที่สี่ครับธนัญชัยเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุสิบสองปีใช้เวลาซ้อมสองเดือนก่อนขึ้นชกไฟแรกเขาเดินสายชกเวทีมวยภูธรราวๆสิบห้าครั้งแล้วก็เข้ามาชกในเมืองกรุงครับ เรื่องที่ห้าครั้งหนึ่งในอาชีพนักมวยธนัญชัยเคยพ่ายแพ้ติดต่อกันมาถึงหกครั้งครับจนทำให้เขารู้สึกท้อและก็อยากจะแขวนนวมแต่เมื่อได้กำลังใจจากพ่อนะครับทำให้เขาลุกขึ้นสู้แล้วก็เดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงเป็นนักมวยแถวหน้าของเมืองไทยครับณปัจจุบันค่าตัวสูงสุดที่ธนัญชัยเคยได้ในประมาณ สองแสน บาทครับ เรื่องที่หกครับธนัญชัยกับแสงมณี ส.เทียนโพหรือว่าเจ้าแสงมณีสกาแฟมวยไทยนี่นะครับเคยชกกันมาแล้วอย่างน้อยๆนะเท่าที่ผมจำได้เก้าครั้งครับชนะห้าเสมอสองแพ้สองครั้งที่เจ็บที่สุดคือครั้งแรกครับตอนที่ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์มีแผลแตกห้าจุดเย็บทั้งหมดสามสิบห้าเข็มและถือเป็นการเจ็บที่สุดในชีวิตนักมวยของเขาด้วยครับ เรื่องที่เจ็ดครับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ธนัญชัยเคยลงแข่งมวยสมัครเล่นทีมชาตินะครับแล้วก็ปรากฏว่าชนะน็อกทั้งรอบแรกและก็รอบสองจนได้เป็นตัวแทนทีมชาติไปชิงแชมป์โลกและก็ซีเกมครับแต่เจ้าตัวขอสละสิทธิ์เพราะว่าใจอยากกลับมาชกมวยไทยมากกว่า แถมให้อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับธนัญชัยเนี่ยชิงแชมป์มาแล้วทั้งหมดแปดครั้งนะครับชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ราชดำเนินครับแพ้ยอดทองไทยปอเตลกุลแล้วก็ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ลุมพินีแพ้ซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิต ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ประเทศไทยครับแพ้ซุปเปอร์บอลเกียรติหมู่เก้า ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ราชดำเนินแพ้สิงห์ทองน้อยปอเตลกุล ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ประเทศไทยแพ้รุ่งเพชรวอรุ่งนิรันดร์ครับ ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เวทีราชดำเนินแพ้เสกสรรอขวัญเมืองชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เวทีอ้อมน้อยแพ้เสกสรรอขวัญเมืองและก็ล่าสุดครับธนญชัยแฟร์เท็กซ์อย่างเศร้านะครับหนที่แปดก็ยังไม่สำเร็จ ไฟนี้ไปแพ้คะแนนให้กับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขในการชิงแชมป์ช่องเจ็ดสีครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสำบายดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ